สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะ เรื่องผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถค่ะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถปกครองระหว่างพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงพศสองพันสามสิบเอ็ด พระองค์ทรงครองราชย์นานที่สุดในสมัยอยุธยาคือ สี่สิบ ปี ราชกรณียกิจที่สำคัญ ด้านการเมืองการปกครอง ทรงจัดระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน ทรงได้แบ่งการปกครองออกเป็นฝ่ายพลเรือน ฝ่ายทหาร ทรงตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลราชการฝ่ายต่างๆ ทำให้การบริหารงานมีระเบียบมากขึ้น ทรงจัดระเบียบการปกครองหัวเมือง ทรงกำหนดศักดินาของบุคคลในสังคม ซึ่งถือเป็นการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบสถานะ หรือชนชั้นของคนในสังคม และอำนาจในการถือครองที่ดิน ทรงใช้การทหารและการศาสนาเพื่อขยายอำนาจของกรุงศรีอยุธยาไปยังดินแดนต่างๆ ด้านศาสนาทรงออกผนวดนานถึงแปดเดือน และทรงบูรณาฟื้นฟูวัดหลายแห่ง เช่นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก โปรดเกล้าให้มีการก่อพระปรางค์ที่วัดจุฑามณี ซึ่งเป็นวัดที่ประทับระหว่างผนวดโปรดเกล้า ให้นักปราชญ์ร่วมกันแต่งหนังสือเรื่องมหาชาติคำหลวง เพื่อให้สวดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยได้นำเนื้อหามาจากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกในพระไตรปิฎก ทรงยกที่ดินในพระราชวังให้ใช้สร้างวัดพระศรีสันเวชขึ้นเป็นวัดในพระราชวัง ต่อมาจึงได้นำการสร้างวัดในราชวังมาเป็นแบบแผนของการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่กรุงเทพมหานคร ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งทรงมีพระราชมารดาเป็นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์สุโขทัย จึงได้เสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองของสุโขทัยในขณะนั้น เพื่อป้องกันการขยายอำนาจจากล้านนา ต่อมาเมื่อพศสองพัน หก ได้ทรงรวมสุโขทัยเข้ากับ อาณาจักรอยุธยา เป็นยังไงบ้างนักเรียน หลังจากที่เราได้ฟังหรือได้เรียนเสร็จแล้ว การปกครองการเมืองการปกครองของสมัย สมัยอยุธยา คุณครูก็จะให้หนูทำแบบฝึกหัดนะคะ ด้านการปกครอง ด้านศาสนา ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน แล้วก็ให้โพสต์ลงใต้คลิปให้คุณครูนะคะ คุณครูจะเข้าไปตรวจให้ สวัสดีค่ะ